หน้าของคนเราเนี่ยมันก็มี fat pad อยู่ทำลาย fat เนี่ยโดยเกินความจำเป็นตอนแก่เนี่ย มันจะแก่มากเราอาจจะดูดีตอนนี้ ตอนแก่นี่โห คุณจะดูไม่ได้การที่เราจะดูว่าหน้าเราย้อยหรือไม่เนี่ยดูง่ายๆเลยดูขอบกระดูกเราดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เห็นมันเริ่มแลบๆออกมาน่าจะต้องหาแพทย์ถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะดึงขึ้น ไขมันที่บนหน้าเราหน้าของคนเราเนี่ยมันก็มี fat pad อยู่ fat pad ก็คือนึกถึงฟองน้ำนะฮะตรงนี้มันก็มีก้อนหนึ่ง ตรงนี้มันก็อยู่ก้อนหนึ่งนะเพื่อค้ำจุนใบหน้าไขมันที่อยู่ในผิวเนี่ยมันก็ นึกถึงหมอนไว้มันจะช่วยดันมันเยอะไปมันก็ดันเยอะมันน้อยไปหน้ามันก็ฟี่ต่อนั้นไม่ใช่ว่า fat หายแล้วจะดีให้มันมีพอควรหลายคนในบ้านเราเนี่ยบางทีก็เวอร์นะฮะอยากให้หน้าเรียวเล็กโดยว่าฉันจะต้องทำลาย fat บนหน้าให้หมดในเรื่องของการทำลาย fat เนี่ยโดยเกินความจำเป็นตอนแก่เนี่ย มันจะแก่มาก fat pad เนี่ยให้เราจัดในให้ปริมาณยังอยู่ในพอเพียงในผิว ไม่ใช่ว่ากำจัดมันให้สิ้นซากไปเราอาจจะดูดีตอนนี้ ตอนแก่นี่โห คุณจะดูไม่ได้ เราเคยพูดไป EP ที่แล้วแล้วปัจจัยภายนอกแสงแดดบุหรี่มลภาวะปัจจัยภายในแก่โดยส่วนตัวปัญหาสุขภาพภาวะโภชนาการไม่ครบโปรตีนไม่พอเป็นต้น การที่เราจะดูว่าหน้าเราย้อยหรือไม่เนี่ยหรือมี laxity หรือไม่เนี่ยดูง่ายๆเลยดูขอบกระดูกเราหรือเรียกว่า jawline เนี่ยถ้ามี jowl เกิดขึ้นคือตรงนี้มีรอยโค้งเกิดขึ้นแทนที่มันจะเป็นเส้นตรง นั่นแสดงว่า เรามีการหย่อนคล้อยละถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะดึงขึ้น ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เห็นมันเริ่มแลบๆออกมาน่าจะต้องหาแพทย์ เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการดูแลตรงนี้มันก็จะเคยคุณอาจจะเคยได้ยิน Thermage Thermage ก็เป็นตัวที่โด่งดังในอดีตเป็น monopolar RF อันนี้ monopolar RF เนี่ยมันก็ลงลึกไปถึงในชั้นที่เป็นไขมันเลยล่ะนี่ไขมันเนี่ยมันก็มี ทั้งตัวค้ำจุนไขมันเรียก septum เป็นใยอยู่ในตัวไขมันเนี่ยแล้วก็เซลล์ไขมันอยู่เราไม่ต้องการไปทำลายเซลล์ไขมันหรอกแต่ถ้าเราทำให้ septum เนี่ยมันหดตัวซึ่งเป็นโปรตีนเนี่ยนะฮะมันรังผึ้งอ่ะไอ้กรอบของรังอ่ะมันมีการหดตัวมันก็จะทำให้เนื้อมันแน่นเข้ามาโดยที่ fat ไม่สลายตัวไปแต่บางครั้งอ่ะอย่างหน้าตอบๆอ่ะ เราคงไปอัดมากไม่ได้อัดยังไงมันก็ไม่ขึ้นหรอก นะคุณยิ่งไปอัดมัน fat มันยิ่งหายตัวค้ำจุนใบหน้าก็ยิ่งไปอันนี้ตัว Thermage เนี่ย20 ปีผ่านไปมีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องต่างๆเช่น Oligio ที่คลินิกเราก็มี Oligio มาก่อน คล้ายคลื่น Thermage เลย Thermage เนี่ยคือการปล่อย Monopolar RF ออกมาเป็น 5 คลื่น มันเป็นคลื่นพลังงานไฟฟ้า มันมีความร้อน เขาก็แบ่งเป็น 5 คลื่น แล้วก็ ยิงสเปรย์ความเย็น ลงไประหว่างคลื่น มันก็จะทำให้คลื่นของมันเนี่ยมีความเย็นปกป้องผิว ผิวเราก็จะไม่ไหม้จากไอความเย็นที่มันพ่นๆลงไป ต่อมาเนี่ยก็มีการดัดแปลง Volnewmer ก็ปล่อยคลื่น วิทยุเนี่ยอะไร1วินาทีเต็มๆเลย ไม่มีการพ่นสเปรย์นะ แต่ใช้ cooling ที่ผิวหนังด้วยน้ำ เป็นเทคนิคพิเศษของเขาเลย Volnewmer ก็พยายามปล่อยพลังงาน โดยใช้ 1 วินาทีเต็มๆเนี่ยจะทำให้พลังงานมันอมอยู่ในเนื้อ หนังแท้หรือ dermis ได้เต็มๆ แล้วใช้ความปกป้องผิวโดยใช้ความเย็นจากน้ำ อันนี้เพื่ออะไร การที่ ปล่อยพลังงานยาวๆเนี่ยไม่ทำให้มีการสร้างคอลลาเจนได้มาก แล้วอาจจะมีการสร้างไฮยาลูรอนด้วย อันนี้เรามาดูเรื่องของ HIFU เทคโนโลยีบ้าง HIFU เทคโนโลยีหรือ High Intensity Focus Ultrasound กลุ่ม HIFU เทคโนโลยีเนี่ยมีเครื่องมือมากมาย มี Ulthera มี Linear C Ultraformer แล้วก็ยังมี Sigma Lift พวกนี้เป็น HIFU หมด ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งมวลทั้งหลายที่พูดถึงเนี่ยมันจะโฟกัสอยู่ 3 จุด 4.5 มิลใต้ผิว ก็อยู่ในไขมันชั้นลึก 3 มิลก็อยู่ไขมันชั้นบน แล้วก็ 2 มิลก็อยู่ในกึ่งระหว่างเนื้อหนังแท้กับชั้นต่อกับไขมัน แล้วก็ 1.5 มิลซึ่งอยู่ในหนังแท้ ส่วนใหญ่จะโฟกัสอยู่ตรงนี้สำหรับทำหน้านะครับ ส่วนถ้าเกิดเอาไปทำตัวก็ลงไป 9 มิล 6 มิล 12 มิล ก็สามารถลดไขมันที่พุงได้ การดูแลโดยใช้คลื่นแบบอัลตราซาวด์ ประเภท HIFU และ Monopolar RF เป็นเครื่องที่เรียกว่า no downtime เป็น non ablative ไม่มีการเปิดของผิวบน พลังงานผ่านผิวลงไป ดูเหมือนผีเดินผ่านประตู พลังงานเหล่านี้เดินผ่านประตูนั้นเสร็จกระบวนการของ หัตถการเหล่านี้คุณจะไม่มีแผล แล้วคุณก็จะไม่บวมนะถ้าทำอย่างเหมาะสม กลับไปทำงานตากแดดได้ไม่ต้องหลบแดด เป็นหัตถการที่ดีกับผู้ป่วยครับ การเห็นผลของ HIFU เทคโนโลยีและ Monopolar RF เนี่ยส่วนใหญ่จะค่อยๆมาจะเริ่มเห็นชัดที่ประมาณ 1 เดือน แต่การ combine 2อย่างรวมกันทั้ง monopolar บวก HIFU ในเวลาเดียวกันนั้นปัจจุบันการใช้ 2 เครื่องพร้อมกัน ได้รับความนิยม มากยิ่งขึ้น คือทางคลินิกเนี่ยเห็นความสำคัญว่าใช้ Monopolar RF และอัลตราซาวด์แบบ HIFU เทคโนโลยีประเภท Linear C และ Ultraformer MPT เนี่ย และก็ตัว Sigma Lift เนี่ยสามารถเอามารวมกันให้ก่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการจัดรูปหน้าส่วนเกินนั่นก็เป็นข้อมูลหนึ่งซึ่งผู้ป่วยอาจจะสามารถ เอาไปเลือกใช้ ในการที่จะ ได้ปรึกษาแพทย์และดูแลตัวเองในอนาคต